สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเกม araha Curse of Yieun Island part นี้ก็เป็น part ที่หกแล้วนะครับ part นี้ก็ ขอซื้อ เพื่อทำใจนิดนึงนะครับ ผมคิดว่า part เนี้ยก็ยังหนักอยู่นะครับ ไปฮะ เราไปดูกันต่อครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวนะ ผมขอดูของก่อนนะครับ จาก part ที่แล้วนะครับ เราได้ เอ่อ ครีมตัดเหล็กมานะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่ามันต้องใช้ตรงไหนนะครับ ก็คงต้องเดินหากันอีกทีนะฮะ เอ่อ ตอนนี้เราถูก reset มาอยู่ในตำแหน่งของชั้นหนึ่งนะครับ และข่าวร้ายก็คือตอนนี้เนี่ย ผมไม่มี ไม่มีกระดิ่ง กระดิ่งนั้นหายไปแล้วนะครับ ใช้ไปหมดแล้วด้วยนะครับ ผมจะขึ้นไปดูที่ชั้นสองแล้วกันครับ โอเค จะเปิดกล้อง เอาละ จะเข้าไปสู่ ผีมา เอ้า เดี๋ยว จุดเทียนก่อน โอเค กระดิ่ง ได้กระดิ่งช่วยหนึ่งอันนะครับ เสียงผีอยู่ข้างนอกนะครับตอนนี้ โอ้ย ผมจะต้องไปที่ไหนอะมาแล้ว ผีมันเดินอยู่ ไปแล้วครับ เราต้องรีบไปนะครับตอนนี้ ผมว่าเดี๋ยวมันจะมาอีกแน่เลย รูปอันนี้เรา เราดูไปแล้วนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไร ห้องนี้ ทะลุไปทางเดินข้างนอกนะครับ เอาอีกแล้ว ติดอะไรเนี่ย อย่าเพิ่งมานะ เปลี่ยนฐาน ตรงนี้เราไม่สามารถใช้ครีมตัดได้นะครับ เอ๊ะ แล้วมันต้องใช้ที่ไหนแล้วเนี่ย สุดทางตรงนี้มีอะไร มีกระดิ่ง โอเค ผมจะลองลงไปข้างล่างดูนะครับ ทางออกนี้ก็ออกไม่ได้ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ อุ้ยตกใจ คือกระดิ่งแล้วก็มีเชือกเหรอ โอ้ยขนลุก อยู่ดีก็มีกระดิ่ง แล้วก็เชือกผูกขั้นไว้นะครับ เอาละสิ ยังมีของพอที่จะให้เราเก็บอยู่นะครับ ทางไหนดีล่ะทีนี้ อ่ะ ห้องนี้จะมีเทียน มีถ่าน เก็บไป โอ้ย เข้ามาดูในนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่า เอ่อ เฮ้ย เอาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ผีอ้วกแตก ผมอาจจะต้องอยู่นิ่งๆก่อนนะครับ อันนี้ มาอ้วกเลยแถวนี้ โอ้ มันอยู่ตรงทางเดินแน่ๆเลยเนี่ย ไกลแล้ว เปิดประตู นี่ไงล่ะ โอ้โหย ผีอะไร ผีอะไร มึงเป็นผีอะไร อ๋อ เดี๋ยวนะ กระดิ่งเรามีไม่เยอะนะครับ แถวนี้ก็ไม่มีอะไร เก็บถ่านไป อืม ผมกำลังสงสัยว่าเราอาจจะต้องลงไปอยู่ในส่วนของชั้นล่าง ชั้นใต้ดินที่จัดพิธีงานศพหรือเปล่าครับ ก็น่าจะเหลืออยู่ เราลองไปดูกันครับ อย่าสะดุดสิ เทียน ฝั่ง ด้านนี้ อ่ะหยิบไป อ่ะเจอกระดิ่ง กระดิ่งไล่ผีช่วยชีวิต อืม ข้างล่างก็ไม่มีอะไร เอ๊ะ เราจะเดิน ขึ้นไปชั้นหนึ่งแล้วนะครับ มาอีกแล้ว อยู่ฝั่งไหนวะ ปิดก่อน อยู่ด้านหลัง อยู่ด้านไหนวะ มันอยู่ตรงนู้น ผมหนีมันนี่ก่อน มึงเดินอ้วกไป สถานการณ์เป็นไปอย่างตึงเครียด ยิ่งค้นหาก็ยิ่งดูเหมือนห่างไกล แต่การค้นหามันคือทางเดียว ที่จะทำให้ผมมีชีวิตรอด ออกไปจากโรงพยาบาลผีสิงนี้ได้ อยู่ไหนอะ อยู่ประตูข้างนอกเหรอ โอ้ย อืม เกรงรอนานแล้วนะ มึงเดินมาตรงนี้สักทีเหอะ กูนี่หลุนตัวโก่งเลยนะ ไอ้ไวเลย ข้างนอก ข้างนอก มาแล้ว มา เออ ไหน ไหน หมดนะ หมดเถอะ เดี๋ยวกระดิ่งกูจะหมดซะก่อน โอ้ เดี๋ยวนะ เหมือนจะมีผีนางพยาบาลมานะครับ เสียงเดิน อยู่ตรงทางเดินนะครับ เพ่นพ่าน ผีเพ่นพ่านเต็มเลยนะครับ เสียงเงียบไปแล้ว เอ้า กูทำอะไรปะเนี่ย เป็นเครื่องหลอกผีหรือเปล่า ไปไหนดีวะ ผมเห็นข่าวในทีวีเกี่ยวกับบริษัทมากมายที่เคยประสบความสำเร็จแต่ต้องมาล้มละลาย บางทีอาจเป็นเพราะผลกระทบจากการฉีดเม็ดเงินระดับชาติ ผมได้ยินข่าวไม่พึงประสงค์ว่าโรงพยาบาลอาจจะต้องถูกปิด เมื่อวานนี้มีตำรวจเข้ามาตรวจค้นตึกคนไข้ทั้งวันเลย ผมไม่รู้เหตุผลที่พวกเขามาหรอก แต่ผมพยายามหลีกเลี่ยงพวกเขาตลอด ตอนเที่ยงคืนผมปลดล็อกในห้องของผม เพื่อดูเวชระเบียนของคุณโอ อย่างไรก็ตาม ผมคงไม่ต้องรักษาเขาแล้วล่ะ เขาตายไปแล้วเมื่อสองวันก่อน สิบสาม มิถุนายน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ผู้ช่วยผู้อำนวยการซอยมินโฮ เอ่อ ช่วยอะไรเนาะ แล้วเขาตายไป เสียงเด็กยังคงร้องอยู่นะครับ อืม มันมีประตูปริศนาอยู่ หรือผมเดินสะดุด กับดักมันแน่เลย ปิดก่อน เสียงผีอยู่ข้างนอก อ้าว อ๋อ อันนี้เรา เคยดูแล้วเนาะ เอาแหวน เราได้แหวนนะครับ มาดิมึง ไม่ต้องร้องไอ้หนู พี่จะประสาทเสียแล้วเนี่ย ฮะ โอ้โห คือต้องใช้กล้องนะครับ แล้วตุ๊กตานี้มี เหมือนเป็นรอยเย็บรอยผ่าอะไรด้วยนะครับเนี่ย ฉันเห็นด้านหลังของตุ๊กตาเด็ก ถูกเย็บด้วยลวดเย็บกระดาษเหล็ก โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ตุ๊กตามาอีกหนึ่งนะครับ เอ่อ แสดงว่าเราอาจจะต้องหาของที่เป็นลิปสติกนะครับ แล้วก็ ข้างๆหวีนั่นนั่นน่าจะดูเหมือนเป็น นาฬิกาหรือเปล่า โอเคฮะ ไป ไปดูห้อง เอ็กซเรย์สิ ปิดก่อน อ้าว เอ่อ ตุ๊กตาเหรอ ทำอะไรอะ เอ็กซเรย์ ตรวจสอบผลการเอ็กซเรย์ ที่ไหนอะ อ๋อ ห้องนู้นเหรอ เอาละมึง กูปิดก่อน มีอะไรอะ มีบางอย่างอยู่ในตุ๊กตา โอเค เร้าใจอีกแล้ว ดูสิ มีกระดูก เอาหยิบมา โอ้ย ตอนนี้นะครับ เราได้ชิ้นส่วนกระดูกมาสาม นะฮะ เอ้ย ยังไงต่อ อ่า เจอแล้ว ลิปสติก โอเค ตอนนี้ผมได้ลิปสติกแล้วนะครับ โอ้ย มาถี่เหลือเกิน เอ่อ เรายังเหลือของอีก ไม่กี่อย่างนะครับ มันอยู่ตรงไหนเนี่ยดิ โอ้ ไปละ ผมจะขึ้นไปดู ชั้นบนนะครับ โอ้โห ชั้นบนนี้ก็มีผี เก็บไปถ่าน เฮ้ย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  ผีเดินอยู่ข้างนอก เดี๋ยวนะ ผมขออยู่นิ่งๆก่อน น่าจะเดินผ่านไปแล้วมั้ง เฮ้ย โอ้โห ลงฝั่งนี้ได้ไหม ว่าเจออะไรไหมเนี่ย วิ่งละกู วิ่งละกู เอ้า มีเว้ย มีเว้ย มาสิ รอบนี้กูมี กูมีกระดิ่ง กูมีกระดิ่ง เฮ้ย สู้นะเอา บอกไว้ก่อน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มา อุ้ย ขนลุก มาอีกแล้ว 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 มาเลย ไอ้ไงมึง ฮี ขยันเดินเหลือเกินนะมึงอะ ปล่อยให้กูเดินบ้าง โอ้ย มันอยู่ตรงไหนนะ อีกอันหนึ่ง ใช่ไหม นี่ไง เจอแล้ว โอเค แล้วไงต่อ โอ้ย มันคือการเล่นซ่อนแอบ ที่แท้ทรู ซ่อนแอบกับคนยังพอว่านี่คือซ่อนแอบกับผีแล้วก็กับของด้วย เอ่อ โอเค ไป ยังไงเราก็ต้องไปนะครับ จนกว่าจะหาของให้เจอ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เงียบไปนะครับ นั่นก็คือเสียงของผีนะครับ คือ พอผมได้ของครบแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าเสียงเงียบไปเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังขาดอีกสองชิ้นนะครับ ที่เป็นโครงกระดูกนะครับ น่าจะเป็นส่วนที่เป็นศีรษะแล้วก็ตรงเท้านะครับ ซึ่งไม่รู้อยู่ที่ไหนฮะ เอ๊ะ หรือว่าห้องที่เราเปิดไม่ได้ เดี๋ยวนะ ห้องที่เราเปิดไม่ได้อยู่ที่ไหนอะ ผมขอดูก่อนนะ มันอยู่จากฝั่งด้านนี้หรือเปล่านะ อ้าวเว้ย คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ ปิดก่อน ปิดก่อน มีโต๊ะอยู่นะครับ แล้วก็นี่อะไรหวี มันเป็นเหมือนของที่เราหามานะครับ เนี่ย วางอยู่ รอบเนี้ย อันนี้เป็นนาฬิกา โอเค แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ อันนี้อะไร เอากระดูกอยู่นี่ นะครับ อันนี้อะไร ขวดใส่อะไรสักอย่าง เก็บไป อ๋อ น่าจะเป็นขวดใส่กระดูกหรือเปล่าฮะ ผมไม่น่าส่งเขาไปที่โรงพยาบาลเลย เป็นความผิดของผมเอง ได้โปรดหาร่างของเขาให้เจอ เราจะได้เผาศพและกลับสักที ผมขอร้องล่ะ ได้โปรดหาลูกสาวของเราให้เจอด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามชมใน part หน้านะครับ part นี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ